สวัสดีตอนเที่ยงนะครับมา วันนี้เจอกับกีตาร์หนึ่งตัวนะครับเป็นงานมือสองที่ ได้เข้ามาในร้านนี้นะฮะผมจัดเข้ามาในร้านนี้อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เรียกได้ว่างานโคตรดีเลยนะครับเป็นคล้ายๆว่า จากชื่อแบรนด์แล้วอ่ะ Kin Ryu น่าจะเป็นงานญี่ปุ่นนะฮะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าตัวนี้เหมือนเป็นงาน custom เลยนะครับงาน custom พวกแบบ ตัวเท่ๆครับ <laughs> นึกแบรนด์ไม่ออกอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับให้ดูอันดับแรกเลยคือสี Kin Ryu นะครับตัวนี้เป็น สีแบบ เลื่อมๆนะหลายๆสีหน่อยนะคล้ายๆกับสีมุกอะไรพวกนี้นะแต่ว่าจะเป็นออกม่วงแล้วก็เขียวนะครับ โดนบางมุมจะเป็นสีม่วงนะบางมุมจะเป็นสีเขียวเหมือนแมลงทับนะ <laughs> เปรียบเทียบได้แบบ ประมาณนี้นะตัวนี้สีสวยนะครับถ้าทำสีตัวนี้มีหลักหมื่นแน่นอนนะฮะ นี่นะครับแค่ค่าสีก็แพงแล้วนะครับ งาน custom ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นแบบเป็นแบรนด์ที่ ราคาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับถึงกับราคาถูกเลยนะฮะราคามือหนึ่งตัวนี้อยู่ที่ 9,000 ถึง 10,000 กว่าบาทนิดๆนะครับไม่เกินประมาณหมื่นนิดๆนะไม่เกินนี้นะครับ แล้วตัวนี้สภาพคือใหม่นะครับใหม่เลยไม่มีรอยเลยนะครับเล่นทนุถนอมแกะกล่องมาเลยนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับคันโยกเหล็กขันคอ แล้วก็ตัว ประแจต่างๆนะครับมีตัวหนอนขันตรงนี้ให้ด้วยอะไร เผื่อหายนะตัวหนอนคันโยกนะครับ ให้ดูกันแบบหนำใจเลย ตัวนี้มันสวยมากโคตรสวยเลย ผมเห็นตัวนี้อยู่ในร้านร้านหนึ่งนะผมก็ชอบ นี่ชอบเลยแบบสีมันด้วยนะนี่เราเปลี่ยนสีอีกทางจะเป็นออกม่วงๆหน่อยนึง อันนี้จะเป็นสีเขียว หัวจะเป็นแบบนี้นะครับทำตัดมา fret สแตนเลสนะครับเงาแวบเลย คือราคาที่ลงไปอ่ะคือคุ้มมากนะอีก2นาทีก็อธิบายสเปคไม่หมดนะฮะ fret สแตนเลส24 fret นะครับคอ shape พอดีนะเต็มไม้เต็มมือไม่บางเฉียบนะแต่ว่าจะเป็นแบบ เต็มมือเลยพอดีนะไม่หนามากนะครับบอกไว้ก่อนนะ24 fret นะครับ มาดูในส่วนของวงจรนะครับวงจรเดิมมีให้นะครับวงจรที่ โมมาจะมี ตัว neck เลยจะเป็น Seymour Duncan Yngwie นะครับ ขออ่านแป๊บหนึ่งนะฮะ Seymour Duncan Yngwie นะครับผมเป็น single coil ตัวนี้นะครับก็แพงในระดับหนึ่งตัวนี้เป็น Seymour Duncan Stack Plus นะครับ Stack Plus นะครับผมก็มีชื่อเสียงนะเคยได้ยินนะครับตัวหลังจะเป็น humbucking นะครับ Seymour Duncan Jason Becker นะครับไม่รู้อ่านถูกไหม Seymour Duncan Jason Becker นะครับก็โอเคนะ3ตัวนี้ก็ มีเกือบหมื่นแน่นอนนะฮะปิกอัพ3ตัวนี้ตัดคอเรียบร้อยนะครับ3นาทีแล้วนะครับอธิบายสเปคนะฮะคลิปนี้ลง YouTube แน่นอนนะลงในเพจไม่ได้นะยาว มาฟังเสียงกันนะครับตัวหลังนะครับ โคตรแน่นเลย ผสมนะครับ อ่ะเริ่มจากเอาใหม่ตัวนี้ humbucker ครับ ตัดคอยลืมดึงขึ้น โอเค ผสมนะครับ humbucking แล้วก็ตัว single coil นะครับ โอเคตัดคอยนะครับเป็น single coil 2ตัวนะครับ ไปกันต่อนะครับตัวกลางนะครับ Stack Plus นะครับผมตัวนี้ โอเค ผสมนะครับ2ตัวนี้นะครับ ตัวเน็กนะครับ โอเคนะครับสำหรับเสียงคลีนก็บอกเลยว่าตัวนี้ออกงานสบายๆแบบเหลือๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องโมเพิ่มไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับหย่อนสองเสาโยกนุ่มๆเลยนะ มาถึงเวลานะครับเปิดเกณฑ์ที่เที่ยงนะครับเสียงแตกเด้อ ตัวกลาง ตัวเน็ก โอเค ประมาณนี้นะครับผมคลิปเริ่มยาวแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมลงใน YouTube แล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ 13,500 บาท อัปเกรดแบบคุ้มๆให้เลยนะครับ แล้วก็มีอะไหล่เดิมให้ด้วยนะครับ ดีไม่ดีแถมกระเป๋าให้ด้วยนะครับ ถูกใจกันนะฮะผมจัดไปนะฮะตัวนี้เจอกันขอบคุณครับ